ดวงในสัปดาห์ประจำราศีมีนเรามาดูที่หัวข้อการงานครับ การงานในช่วงนี้นะครับอาจจะมีเรื่องของความกังวลใจ การหวั่นใจ การรู้สึกไม่มั่นคงนะว่าสิ่งที่ทำสิ่งที่หวังสิ่งที่มองสิ่งที่วางแผนมันจะสำเร็จผลหรือเปล่าเพราะดูแล้วความคาดหวังความต้องการความจำเป็นต่างๆมันรุมล้อมทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราวางแผนไว้มันจะใช่เหรอมันจะได้เหรอจริงๆแล้วมันได้ครับขอแค่ลงมือทำขอแค่อย่าหยุดขอแค่มีการพัฒนาทักษะและใช้อุปกรณ์ถูกที่ถูกเวลาสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของการงานนะครับท่านใดกำลังเอ่อมองหางานอยู่สู้ต่อไปอย่าหยุดนะครับโอกาสในการที่คุณจะได้งานมีแล้วกำลังจะเข้ามาแล้วดังนั้น ทำตัวให้เฟรชทำตัวให้มีความแบบมีแรงมีความกระตือรือร้นนะและคุณจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกให้ไปทำงานตรงนั้นครับก็ยินดีล่วงหน้านะ หัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อเรื่องของการเงินครับ การเงินในช่วงนี้ต้องเรียกว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะฮะก็มีเรื่องของเงินรายรับอะไรต่างๆเข้ามาอยู่เหมือนกันโชคลาภมีเข้ามาเป็นเชิงผู้ใหญ่นำพาโชคลาภมาให้เพียงแต่ว่าถึงแม้ว่าการเงินดูแล้วจะมีแต่ก็ไม่ได้แปลว่าพร้อมเสมอไปพร้อมในเรื่องของอะไรจังหวะมีเงินแต่ไม่ใช่จังหวะที่จะเอาเงินไปต่อยอดหรือจับจ่ายใช้สอยตามสิ่งที่ต้องการได้เนื่องจากสถานภาพทางสังคมหรือเรื่องของแบงค์ไม่ปล่อยกู้อะไรต่างๆนานามันมีแฝงเข้ามาครับดังนั้นแล้วการเงินมีเข้าก็ต้องพิจารณาดีๆเรื่องของเงินออกเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเรื่องของการลงทุนสิ่งจำเป็นต่างๆนานาดูปัจจัยความพร้อมดีๆครับถ้าดูแล้วมันยังไม่พร้อมมันยังไม่ใช่มันยังไม่ work เก็บเอาไว้ก่อนก็ได้ยังไม่ต้องรีบเพราะจังหวะนี้ถ้าเกิดคุณรีบลงมือมากจนเกินไปมีโอกาสพลาดมีโอกาสสูญเสียมีโอกาสที่จะก่อเกิดปัญหาซะมากกว่าที่จะก่อเกิดผลลัพธ์ในทางที่ดีครับดังนั้นแล้วสติรอบคอบมีการวางแผนเป็นสิ่งสำคัญกับเรื่องการเงินครับผม หัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อข่าวความรักครับ ความรักในช่วงนี้นะครับบางทีบางครั้งแล้วมองโฟกัสให้ความสำคัญในหัวข้อต่างๆไม่เหมือนกันกับคนรักอาจจะก่อให้เกิดปัญหาความข้องใจความงอนง้อกันบ้างนะครับกับท่านใดนะที่ เอ่อช่วงนี้แอบนอกลู่นอกทางนอกใจไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมทำไปแล้วหรือแค่แอบสนๆอยากจะทำอะไรแอบแอบลับหลังแฟนไม่ work ไม่คุ้มระวังจะเกิดปัญหาใหญ่โตตามมานะครับช่วงนี้อย่าทำเลยเป็นดีนะบางทีบางครั้งแล้วเราไปจับจดในด้านใดด้านหนึ่งของคนที่เรารักมากจนเกินไปหรือมองสิ่งที่เขาผิดพลาดทำพลาดเราจับผิดเขามากเกินไปหลงลืมสิ่งที่เขาพยายามทำอะไรเพื่อเราหรือการที่เขามาอยู่เคียงข้างเรานั่นแหละคือสิ่งที่มีคุณค่าแล้วสำหรับเราที่เขาทำให้มองมุมอื่นบ้าง มองภาพรวมกับสิ่งที่เขาทำให้กับเราบ้างจะเห็นว่าคุณค่าของเขาไม่ได้ด้อยลงเลยบางทีบางครั้งเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำไปดังนั้นแล้วใส่ใจกับคนรักให้ดีนะฮะอย่าที่จะเลือกในมุมของตัวเองเป็นหลักจับอารมณ์ตัวเองเป็นประเด็นสำคัญก่อเกิดปัญหาได้เช่นกันนะครับ อีกมุมหนึ่งคือเรื่องของคนรักนะก็ช่วยส่งผลให้มีการเติบโตก้าวหน้า ในสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้อยู่เหมือนกันดังนั้นแล้วการที่อยู่เคียงคู่คนที่คุณรักเป็นเรื่องที่ดีนะฮะอาจจะมีที่ต้องไปซื้อของให้ตอบแทนกับเขาบ้างก็ให้ไปเถอะนะถ้าให้แล้วมีความสุขถ้าให้แล้วเป็นความรักที่มันสุขสมหวังมากยิ่งขึ้นก็ให้แล้วเป็นการเขาเรียกว่า invest ให้เรามีจังหวะโอกาสดีๆมีบรรยากาศดีๆความรักเพิ่มเติมครับถือว่าเป็นของขวัญแทนใจมีเซอร์ไพรส์ให้กันเป็นเรื่องดีนะหัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อเรื่องของสุขภาพครับผม สุขภาพในช่วงนี้นะครับภาพรวมนะ โดยพื้นฐานสุขภาพอาจจะไม่ได้เป็นไปดั่งใจคุณนักนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปวดเมื่อยการเคล็ดการตึง อะไรต่างๆนานาพวกเนี้ยมันไม่ได้เป็นไปดังใจแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะครับทิศทางก็คือสุดท้ายมันก็คลี่คลายหายเป็นปกตินะครับเป็นเรื่องของเวลา หลักสำคัญเลยคืออย่าละเลยเอาใจใส่ดูแลสุขภาพนะเพราะถ้าเกิดทำอะไรบ่มบากมากเกินไปก็มีแนวโน้มที่จะทำให้คุณเสียสุขภาพมากเหมือนกันสิ่งที่ต้องระวังก็คืออุบัติเหตุการเจ็บป่วยไข้เล็กๆน้อยๆนะฮะก็เป็นสิ่งต้องระวังเพราะช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับอย่าให้ตัวเองไปอยู่ในสภาวะความเสี่ยงก็เป็นเรื่องที่ดีครับ คลิปปิดท้ายเช่นเคยครับเรามาดูว่าไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมกับเราบ้างนะฮะ อืม ไพ่ใบนี้ครับผม ในความหมายที่จะสื่อนะครับก็คือเป็นเรื่องของการใส่ใจการที่จะขวนขวายเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์และศึกษาเรื่องของสถานการณ์สภาพแวดล้อมรอบข้างดีๆครับจะเป็นปัจจัยทำให้คุณอุดรูรั่วหรือทำให้คุณไม่เกิดปัญหาหรือเป็นตัวแต้มต่อทำให้คุณมีความก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักดังนั้นแล้วการใจ การเอาใจใส่ การดูสิ่งแวดล้อมต่างๆรอบตัวเราเก็บข้อมูลมาดีๆ เช่นเรื่องของพฤติกรรมความต้องการของคนรัก เรื่องของกลุ่มลูกค้า เรื่องของสังคมในกลุ่มที่ทำงานต่างๆนานา พฤติกรรมของระบบการเงินในประเทศ เป็นตัวช่วยทำให้คุณสามารถก้าวข้ามผ่านเรื่องราวต่างๆได้ด้วยความมั่นคง และมีความประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นการที่เป็นผู้ใฝ่เรียนรู้ สนใจสิ่งรอบข้าง เก็บเอามาเป็นข้อมูล จะสามารถต่อยอดให้มีความมั่นคง มีความสุขในชีวิต และเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จได้ ก็ต้องขอขอบคุณหากชอบ ถูกใจกด ซับสไครบ์ กันได้ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง และพบเจอในสิ่งที่ดีครับผม